ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลิปนี้ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ สองพันยี่สิบหก Honda CR-V รถ SUV ขนาดกลางที่โดดเด่นในเรื่องความน่าเชื่อถือ ความสะดวกสบายและการใช้งานที่ตอบโจทย์ทั้งในเมืองและการเดินทางไกล รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ได้รับการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นทั้งในด้านการออกแบบ เทคโนโลยีภายในและความรู้สึกในการขับขี่ทำให้ CR-V ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกยอดนิยมสำหรับคนที่ต้องการรถ SUV ที่ครบเครื่อง ทันทีที่คุณเห็น สองพันยี่สิบหก Honda CR-V คุณจะสัมผัสได้ถึงดีไซน์ภายนอกที่ดูภูมิฐานและทันสมัยยิ่งขึ้น Honda ได้ปรับโฉมให้กระจังหน้าใหม่และไฟหน้าเลดดูเฉียบคมและสปอร์ตมากขึ้นเส้นสายตัวถังเรียบหรูแต่มีมิติ ทำให้ตัวรถดูมีความพรีเมียมตั้งแต่แรกเห็น ซุ้มล้อและล้ออัลลอยขนาดพอดีช่วยเสริมบุคลิกของ SUV ที่พร้อมใช้งานในทุกสภาพถนนด้านท้ายก็ออกแบบมาอย่างลงตัวพร้อมไฟท้ายเลดที่สว่างและมีดีไซน์ที่ดึงดูดสายตาแม้จอดอยู่เฉยๆ CR-V ก็ยังดูโดดเด่นเมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกัน เมื่อเปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบหก Honda CR-V คุณจะพบกับบรรยากาศที่ให้ความรู้สึกหรูหราและใส่ใจในรายละเอียด วัสดุภายในได้รับการคัดสรรให้มีสัมผัสที่ดีมากขึ้น แผงคอนโซลถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ พร้อมกับหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่ายไม่ว่าจะเป็นระบบนำทางการโทรหรือฟังเพลงมาตรวัดดิจิทัลแสดงข้อมูลการขับขี่อย่างชัดเจน ช่วยให้ผู้ขับสามารถอ่านข้อมูลได้ง่าย ระหว่างการเดินทางไม่ว่าจะใกล้หรือไกล เบาะนั่งให้ความสบายรองรับสรีระได้ดีทั้งผู้ขับและผู้โดยสารด้านหลัง มีพื้นที่วางขาและศีรษะเพียงพอ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับครอบครัวที่ต้องเดินทางเป็นประจำ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายมีขนาดใหญ่ เพียงพอสำหรับเก็บของใช้ทั้งในชีวิตประจำวันและสัมภาระเดินทางไกล ด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก Honda CR-V ถูกออกแบบมาให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจและสะดวกสบาย เครื่องยนต์ถูกปรับจูนให้ให้พละกำลังที่เพียงพอในการใช้งานทั่วไป พร้อมกับระบบส่งกำลังที่ตอบสนองได้ดี การเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจแม้ต้องใช้ความเร็วบนทางหลวง ระบบเกียร์ให้การขับขี่นุ่มนวลและต่อเนื่อง พวงมาลัยมีน้ำหนักพอดีควบคุมง่ายทำให้การขับในเมืองและบนทางไกลเป็นเรื่องง่าย ระบบกันสะเทือนถูกตั้งค่าให้ซับแรงสะเทือนจากพื้นถนนได้อย่างดีทำให้การเดินทางทั้งทางเรียบและถนนขรุขระรู้สึกสบายยิ่งขึ้น ระบบความปลอดภัยของ Honda CR-V สองพันยี่สิบหก ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่โดดเด่น Honda ได้ติดตั้งระบบ Honda Sensing รุ่นล่าสุดที่ประกอบด้วยระบบช่วยควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนระบบเตือนการชนพร้อมระบบเบรกอัตโนมัติ และระบบเตือนมุมอับสายตาฟีเจอร์ต่างๆเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับขี่ในทุกเส้นทาง โดยเฉพาะในสภาพการจราจรที่หนาแน่นหรือในเส้นทางที่ไม่คุ้นเคย นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยและโครงสร้างตัวถังที่ออกแบบมาเพื่อการปกป้องผู้โดยสารอย่างเต็มที่ เทคโนโลยีภายใน สองพันยี่สิบหก Honda CR-V ถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายและทันสมัย ทุกอย่างตอบสนองได้ไวและไม่ซับซ้อน ระบบเสียงให้คุณภาพเสียงที่ชัดเจน ช่องเสียบ ยู เอส บี และช่องชาร์จไร้สายช่วยให้ทุกอุปกรณ์พร้อมใช้งานตลอดการเดินทาง ระบบปรับอากาศสามารถปรับแยกโซนได้ ทำให้ผู้โดยสารทุกคนรู้สึกเย็นสบายในทุกสภาพอากาศ ในเรื่องของราคา สองพันยี่สิบหก Honda CR-V ถูกวางตำแหน่งให้เป็น SUV ขนาดกลางที่คุ้มค่าเหมาะกับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล แม้จะมีราคาสูงกว่ารถ SUV ขนาดเล็กแต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้มาทั้งความสะดวกสบาย ระบบความปลอดภัยเทคโนโลยีและความทนทานถือว่าคุ้มค่ามากเหมาะสำหรับครอบครัวคนทำงานหรือผู้ที่ต้องการรถที่พร้อมใช้งานได้หลากหลาย โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Honda CR-V คือรถ SUV ที่ครบเครื่องทางด้านการใช้งาน ความสะดวกสบายสมรรถนะที่ลงตัวและความปลอดภัยที่ไว้ใจได้ แม้จะไม่ใช่รถที่หวือหวาที่สุดในกลุ่ม แต่ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่แข็งแรงและน่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถ SUV ที่พร้อมตอบโจทย์ทุกการเดินทางของคุณในทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองพาครอบครัวเดินทาง หรือการขับทางไกล Honda CR-V สองพันยี่สิบหก ก็ยังคงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าและน่าจับตามองสำหรับปีนี้อย่างแน่นอนค่ะ